ท่านประธานรัฐสภา ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตัวแทนประชาชน แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด สิบสี่ ว่าด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้ผมขออภิปรายชี้แจงร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือที่เรียกเป็นภาษาทั่วไปว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่น การนำเสนอของผมครับท่านประธานจะแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งที่มาหลักการและเหตุผล ส่วนที่สองเนื้อหาสาระและส่วนที่สามกล่าวสรุป โดยในรายละเอียดเนื้อหาของร่างแก้ไขนี้เพื่อนร่วมงานของผมครับปิยบุตรแสงกนกกุลจะนำเสนอต่อไป ท่านประธานครับผมอยากจะเริ่มต้น พูดถึงที่มาและหลักการของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่ การยกตัวอย่างจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จังหวัดร้อยเอ็ดน่าจะเป็นตัวแทนจังหวัดทั่วไปของประเทศไทยได้เป็นอย่างดีคนร้อยเอ็ดมีรายได้ต่ำลำดับที่ หกสิบสอง จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทย เกือบท้ายที่สุดของประเทศครับ รายได้เฉลี่ยของคนร้อยเอ็ดอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทต่อเดือน ที่นี่ตำบลค้อใหญ่ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านประธานครับนี่คือตัวอย่างน้ำประปา ที่ตำบลค้อใหญ่ นี่คือประเทศไทยศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ค้อใหญ่ เป็นเหมือนอีกหลายตำบลหลายแห่งในประเทศไทยที่ปัญหาพื้นฐานอย่างเช่นปัญหาน้ำประปาไม่ได้รับการแก้ไข น้ำประปายังขุ่นข้นบางแห่ง กำหนดเวลาเปิดปิดในแต่ละวัน ประชาชนต้องดิ้นรนหาน้ำสะอาดด้วยตัวเอง เป็นภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น และเป็นต้นทุนเวลาในชีวิตที่มากขึ้นประชาชนถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่เหมือนอย่างที่โฆษณาครับ ตัวผมเอง เกิดและเติบโตที่กรุงเทพ น้ำก๊อกที่บ้านผมเมื่อเปิดเมื่อไหร่ใสสะอาด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี คำถามคือทำไมคนกรุงเทพ ถึงมีสิทธิ์ในการเข้าถึงน้ำประปา ที่สะอาดมากกว่าคนต่างจังหวัด ผมเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ที่นี่น่าจะเห็นด้วยกับผมว่าเราเลือกเกิดไม่ได้เราเลือกเกิดที่กรุงเทพไม่ได้เราเลือกเกิดที่ค้อใหญ่พนมไพรไม่ได้ แต่คนไทยหกสิบหกล้านคน ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน ควรจะเข้าถึงน้ำประปาที่สะอาด เสมอภาคกันหรือไม่ครับ คุณภาพชีวิตของคนเราขึ้นอยู่กับโชคชะตาบุญกรรมหรือสถานที่เกิดมันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ครับ จากการสำรวจเบื้องต้นครับท่านประธานถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนในโรงผลิตน้ำประปาทั้งระบบในตำบลค้อใหญ่เพื่อแก้ปัญหา ให้น้ำประปาสะอาดมีคุณภาพได้ ต้องใช้เงินประมาณสิบล้านบาท ซึ่งอบต.ทั่วไปในประเทศไทยมีงบลงทุนเพียง สองถึงสาม ล้านบาทต่อปีเท่านั้นครับท่านประธานซึ่งเงินจำนวนนี้ ต้องเอาไปใช้ทั้งซ่อมถนนต้องลงทุนในศูนย์ศูนย์เด็กเล็ก และแก้ปัญหาอื่นๆอีกมากมาย หมายความว่า ถ้าอบต.ค้อใหญ่ ต้องการลงทุนในระบบ น้ำประปาด้วยตัวเองอบต.ค้อใหญ่ต้องหยุดลงทุนในกิจการอื่นทั้งหมดเก็บเงินไว้เป็นเวลาสี่ปีจึงจะเพียงพอในการลงทุนระบบน้ำประปาได้ด้วยตัวเอง มีวิธีอื่นไหมครับ มี นั่นก็คือการเขียนโครงการขอสนับสนุนจากหน่วยงานส่วนกลางและหน่วยงานส่วนภูมิภาคต่างๆซึ่งถ้าหากจะได้งบก็ต้องมีการวิ่งเต้น หรือเข้าสู่ระบบอุปถัมภ์แลกด้วยความเป็นอิสระทางการเมืองเพื่อให้ได้งบประมาณมาพัฒนาพื้นที่ ถ้าหากไม่วิ่งเต้นก็ยากมากที่โครงการเหล่านี้จะได้รับการเหลียวแลหรือการพิจารณาตามความเร่งด่วนหรือตามความเดือดร้อนของประชาชน ตัวอย่างครับ เทศบาลดงสิงห์ อำเภอจังหารจังหวัดเดียวกันจังหวัดร้อยเอ็ดชาวนาที่นี่ต้องทำนาปรังเพราะเป็นพื้นที่น้ำท่วมขังการชลประทานจึงมีความสำคัญมากเทศบาลดงสิงห์ได้รับการถ่ายโอนระบบชลประทานจากกรมชลประทานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่เทศบาลดงสิงห์ไม่มีงบประมาณที่เพียงพอที่จะลงทุนระบบชลประทานเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองให้ครอบคลุมพื้นที่เกษตรทั้งหมดอีกทั้งเมื่อการเวลาผ่านไประบบผุพัง ไปตามกาลเวลาก็ไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะดูแลซ่อมแซมระบบนั้น นายกเทศมนตรีคนปัจจุบันและคนก่อนหน้าก็เขียนของงบ ส่วนกลางมาหลายปีติดต่อกันเป็นเวลาสิบปีแล้วครับก็ไม่ได้รับการอนุมัติ จากกรณีดงสิงห์จากกรณีค้อใหญ่ครับท่านประธานจึงนำมาสู่คำถามว่าเราต้องการสังคมแบบไหน เราอยากเห็นโครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศไทยเป็นอย่างไร โครงสร้างการเมืองการปกครองในประเทศไทยปัจจุบัน ตอบโจทย์ สามารถแก้ปัญหาสังคมได้จริงหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบท ไม่ว่าจะเป็นปัญหาช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนไม่ว่าจะเป็นปัญหางานในต่างจังหวัดไม่มีคนหนุ่มสาวต้องเดินทางออกมาหางานออกมาหาโอกาสในเมืองใหญ่ การแย่งชิงทรัพยากรระหว่างกลุ่มทุนกับชาวบ้านโครงการพัฒนาที่ออกแบบจากส่วนกลางแต่ไม่ตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่ ปัญหาขาดแคลนถนนเป็นปัญหาเรื้อรังเจ็บป่วยเพียงแค่เล็กน้อยอาจจะสูญเสียชีวิตได้ครับ เพราะไปหาหมอไม่ทัน เด็กๆหลายพื้นที่ยังต้องเดินทาง สอง สาม สี่ ชั่วโมงต่อวันเพื่อไปโรงเรียนโดยเฉพาะในเขตภูเขาซึ่งเป็นที่อยู่ของพี่น้องชาติพันธุ์ ปัญหาน้ำประปาขุ่นข้นสกปรกไหลอ่อน ที่อย่าว่าแต่จะใช้ดื่มได้เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วแค่ซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันยังไม่ได้ ปัญหาการชลประทานที่ระบบชลประทานปัจจุบันครอบคลุมพื้นที่เพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพาะปลูก อีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกปล่อย ให้ทำการเกษตรตามยถากรรม ท่านทราบหรือไม่ครับ ภายใต้การบริหารของรัฐรวมศูนย์กรมชลประทานตั้งเป้าหมายจะขยายระบบชลประทานให้ครอบคลุม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่การเกษตรให้ได้ภายในปีพ.ศ. สองห้าแปดศูนย์ ใช่ครับท่านท่านฟังไม่ผิดครับ สองห้าแปดศูนย์ หรืออีก สิบห้า ปีหลังจากนี้สำหรับการชลประทานที่ครอบคลุมพื้นที่การเกษตร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเดินตามอัตรานี้ครับถ้าเราเดินตามอัตรานี้เราจะมีระบบชลประทานที่ครอบคลุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่การเกษตรในปีพ.ศ. สองหกสี่แปด หรืออีก แปดสิบสาม ปีจากนี้ ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดครับตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นตั้งแต่ผมเรียนมหาวิทยาลัยไปค่ายอาสาพัฒนาชนบทก็เจอปัญหานี้โตมาทำธุรกิจ ก็เจอปัญหานี้ปัจจุบันมาทำงานการเมืองก็ยังเจอปัญหานี้อีก ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างปัญหาเหล่านี้ก็จะอยู่กับผมไปจนแก่ไปจนตาย และส่งต่อไปถึงลูกหลานของพวกเราด้วย จากร้อยเอ็ดครับท่านประธานนั่นคือเหตุผลนั่นคือที่มาที่เราต้องเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปลดล็อกท้องถิ่นนี้ เพื่อที่ จะทำให้ท่านเห็นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้ท่านเห็นถึงภาพอนาคตที่เป็นไปได้แบบอื่นเพื่อที่จะลงรายละเอียดถึงเนื้อหา ของร่างฉบับนี้ ผมขอพาท่านไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ประเทศญี่ปุ่นมีระบบการปกครองใกล้เคียงกับเรา มีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีการปกครองสามระดับ ก็คือระดับชาติ ระดับจังหวัด หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า prefecture และระดับเมือง หรือที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยก็คือระดับตำบล ความสำเร็จในการพัฒนาประเทศของญี่ปุ่นมีหลายขั้นหลายตอน ในอดีตการปฏิรูปที่ดินเคยช่วยให้เกษตรกรมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ลืมตาอ้าปากได้ การพัฒนาอุตสาหกรรมในยุคต่อมา สร้างบริษัทญี่ปุ่นให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่แพ้ชาติตะวันตก ต่อมาในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับท่านประธาน เกิดสภาวะฟองสบู่แตก เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย ญี่ปุ่นจำเป็นต้องหาเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่ เพื่อฟื้นฟูและขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าต่อไปข้างหน้า ญี่ปุ่นค้นพบครับ ว่าคำตอบอยู่ที่การกระจายอำนาจ จึงเริ่มปรับโครงสร้างรัฐ โครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่ อีกรอบหนึ่ง เพื่อเพิ่มอำนาจและทรัพยากรให้กับท้องถิ่น ญี่ปุ่นปฏิรูปโครงสร้างบริหารประเทศหลายอย่างในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ให้อำนาจกับท้องถิ่นครับ ยกตัวอย่าง City Planning Law หรือกฎหมายผังเมือง แก้ไขในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ให้อำนาจเมืองในแต่ละเมืองกำหนดผังเมืองของตนเองได้ ไม่ต้องขอส่วนกลาง กฎหมาย Omnibus Decentralization Law หรือประมวลกฎหมายกระจายอำนาจ ผ่านสภาไดเอทในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ยกเลิกคำสั่งหรืออำนาจอนุมัติจากส่วนกลางในงานของท้องถิ่น จากกฎหมายฉบับนี้ประกาศคำสั่งและอำนาจอนุมัติมากกว่า หนึ่งร้อย เรื่องถูกยกเลิกไป นี่คือการกิโยตินกฎหมายเพื่อท้องถิ่นครั้งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น ยกตัวอย่างเช่น การระดมทุนโดยเมืองแต่ละเมืองโดยตำบลแต่ละบนในรูปแบบของพันธบัตรท้องถิ่น หรือการออกบอนท้องถิ่น ที่ไม่ต้องผ่านการอนุมัติจากส่วนกลางอนุญาตให้ท้องถิ่นสามารถเข้าถึงแหล่งทุนจากการระดมทุนด้วยตัวเองได้ เมื่อย้อนกลับมาดูประเทศไทยครับ ผมคิดว่าเรากำลังเผชิญกับปัญหาคล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่น เรากำลังถูกขนาบข้างด้วยปัญหาทั้งในระดับโลกและในระดับท้องถิ่น ในขณะเดียวกันเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนประเทศไทยมาในอดีต ปัจจุบันก็กำลังอ่อนล้าลง จำเป็นต้องหาเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ จากรายงานขีดความสามารถการแข่งขันของโลกประจำปีคศ สองพัน ยี่สิบสอง จาก The World Competitiveness Yearbook ท่านทราบไหมครับว่าปัจจัยอะไรเป็นตัวฉุดรั้งความสามารถในการแข่งขันของไทยในเวทีโลก ประสิทธิภาพรัฐครับท่านประธาน เพราะคะแนนประสิทธิภาพภาครัฐของไทยซึ่งในปีปกติก็ไม่สูงอยู่แล้วในปีที่ผ่านมานะครับ ลดลงอีก สิบเอ็ด อันดับ ประสิทธิภาพของรัฐส่งผลถึงอัตราการเรียนต่อการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตตลอดจนความเหลื่อมล้ำทางด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ในกรณีของไทยความเหลื่อมล้ำไม่ใช่เรื่องระหว่างบุคคลกับบุคคลครับแต่มีปัจจัยเรื่องพื้นที่ในการเข้ามากำหนดคุณภาพชีวิตด้วยคุณภาพของโรงเรียนใกล้บ้าน กลับกลายเป็นตัวกำหนด ชะตาชีวิตของคนไทยจำนวนไม่น้อย สถานที่ที่ท่านเกิดกลับกลายเป็นปัจจัยกำหนดอนาคตของคนจำนวนมาก แน่นอนครับไม่มีนโยบายใดเป็นยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกเรื่องให้หมดไปได้ทันที แต่หากจะมีชุดนโยบายสักชุดหนึ่ง ที่จะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำ แก้ปัญหาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยได้ และในขณะเดียวกันยกระดับบริการสาธารณะ ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้ได้หากจะมีสักนโยบายหนึ่งที่ทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้พร้อมกัน นั่นคือนโยบายกระจายอำนาจนั่นคือนโยบายการลดการรวมศูนย์ของส่วนกลางครับ นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ จากญี่ปุ่น และอีกหลายๆประเทศทั่วโลก ผมและประชาชนจำนวน แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนจึงขอเสนอให้มีการแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญในด้านการปกครองท้องถิ่น ร่างแก้ไขปลดล็อกท้องถิ่นที่เราเสนอนี้คือการเปิดตัวเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย หลักใหญ่ใจความของร่างปลดล็อกท้องถิ่น อยู่ที่ หนึ่ง อำนาจและอิสระในการบริหาร สอง การจัดการงบประมาณที่เป็นธรรมเหมาะสมกับภารกิจที่ได้รับและ สาม การทำประชามติปรับโครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่ ในด้านอำนาจ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยึดหลักการพื้นฐานว่าอำนาจเป็นของประชาชนและประชาชนเป็นผู้เลือกตัวแทนของพวกเขาเอง ร่างปลดล็อกท้องถิ่นนี้ทำให้ชัดเจนโดยไม่ต้องมีการตีความ อีกว่าอำนาจในการให้บริการสาธารณะทุกอย่าง ท้องถิ่นพื้นฐานมีอำนาจเต็มมีอิสระอย่างเต็มที่ในการออกแบบพัฒนาชุมชนตัวเองในการออกแบบพัฒนาตำบลตัวเองในการพาจังหวัดของตัวเองไปข้างหน้า สมมติฐานคือ ไม่มีใครรู้ปัญหามากกว่าคนในพื้นที่คนในพื้นที่ย่อมรู้ปัญหามากกว่าคนนอกพื้นที่ที่มาจากการแต่งตั้งจากส่วนกลาง คนในพื้นที่ย่อมรักบ้านของตัวเองมากกว่า คนในตำบลนั้นย่อมอยากเห็นบ้านของตัวเองพัฒนามากกว่า และคนที่มาจากการเลือกตั้งมีแรงจูงใจในการตอบสนองปัญหาของพี่น้องประชาชนมากกว่า ในด้านงบประมาณครับ ร่างปลดล็อกท้องถิ่นเสนอให้มีการจัดสรรงบประมาณอย่างเป็นธรรมและเพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับอย่างมีประสิทธิภาพ จากปัจจุบันที่แบ่งรายได้ให้ท้องถิ่นร้อยละสามสิบ เป็นร้อยละห้าสิบในอนาคต การจัดสรรงบประมาณใหม่นี้จะเป็นธรรมจะเป็นการทำให้ไม่ต้องมีการวิ่งเต้นจะเป็นการทำให้งบประมาณใกล้ประชาชนมากที่สุดไม่ต้องมีเอเจนต์หรือตัวกลางวิ่งงบประมาณให้ ประชาชนจะเข้าถึง งบประมาณได้ผ่านตัวกลางเพียงตัวกลางเดียว นั่นก็คือบัตรเลือกตั้ง ถ้าจัดสัดส่วนงบประมาณใหม่ ทำให้ท้องถิ่นมีงบประมาณเพียงพอและมีอำนาจเต็มที่สามารถแก้ปัญหาในพื้นที่เองได้สามารถออกแบบจัดการบริการสาธารณะแบบที่ประชาชนต้องการได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องเสียเวลาของงบประมาณที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ลองจินตนาการตามผมดูครับประเทศไทยมี เจ็ดพันเจ็ดร้อย มีขอโทษครับประเทศไทยมี เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบล ลองจินตนาการตามผมดูว่าถ้าทุกตำบลมีโรงเรียนที่มีคุณภาพมีหลักสูตรที่ซ้อนสอดคล้องกับงานในพื้นที่แต่ในขณะเดียวกันก็สอนเรื่องทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันได้มีสวนสาธารณะที่กว้างให้ประชาชนพักผ่อนหย่อนใจมีพื้นที่สีเขียวเป็นปอดให้กับชุมชนมีสนามกีฬาที่ครบครันให้คนออกกำลังกายมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้วิ่งเล่นมีศูนย์เด็กเล็กที่มีคุณภาพให้เด็กๆเติบโตได้อย่างสมวัย มีน้ำประปาที่ไม่เพียงแต่ใสสะอาดครับแต่มีคุณภาพถึงขั้นดื่มได้มีระบบคมนาคมสาธารณะที่ดีที่เชื่อมโยงชุมชนตลาดเมืองโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ท่องเที่ยวเข้าหากันในราคาที่เข้าถึงได้สะดวกตรงเวลา มีห้องสมุดที่มีคุณภาพส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนได้ตลอดชีวิต มีการจัดเก็บขยะที่ดีคัดแยกขยะที่ต้นทางมีบ่อขยะที่ได้มาตรฐานตามกรมอนามัย ถ้าทุกตำบลมีบริการสาธารณะแบบนี้ล่ะครับ นี่คือประเทศไทยที่คุณจินตนาการถึงหรือเปล่า นี่คือประเทศไทยที่ผมจินตนาการถึงที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลมีบริการสาธารณะแบบนี้ทุกตำบล เราอยากสร้างอนาคตแบบนี้ร่วมกันไหมครับ คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือเรากล้าฝันเรากล้าทะเยอทะยานที่จะสร้างสังคมแบบนี้ในประเทศไทยหรือไม่ ผมเชื่อว่าการแบ่งสรรอำนาจให้ท้องถิ่นการจัดส่วนงบจัดสรรงบประมาณให้เป็นธรรม ตามร่างปลดล็อกท้องถิ่นนี้จะทำให้เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ ภายในสิบปีสิบห้าปี ในด้านสุดท้ายของเนื้อหาครับในด้านโครงสร้างการบริหารการปกครอง ร่างปลดล็อกท้องถิ่นเราชักชวนให้สังคมไทยมาตั้งคำถามและพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับ ถึงบทบาทและสถานะของราชการส่วนภูมิภาค ว่าหากเรากระจายอำนาจไปแล้วหากเราจัดสรรงบประมาณ ให้เหมาะสมกับภารกิจให้เป็นธรรมแล้วราชการส่วนภูมิภาค จะมีบทบาทอย่างไร จำเป็นอีกหรือไม่ ร่างปลดล็อกท้องถิ่นนี้ เสนอให้มีการทำประชามติภายในห้าปีถึงบทบาทของราชการส่วนภูมิภาคว่าจะมีการยกเลิกราชการส่วนภูมิภาคควบรวมคน งาน งบ ภารกิจเข้ากับท้องถิ่นหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับท่านประธาน และเราตระหนักดีว่า เราไม่ควรตัดสินใจเรื่องนี้ลำพังเราจึงเสนอให้สังคมไทยช่วยกันคิดหาทางออกว่าโครงสร้างการบริหารที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาเหมาะสมกับความท้าทายใหม่ๆจะเป็นอย่างไรเราจะมีเวลาห้าปีในการแลกเปลี่ยนถกเถียงกันเพื่อให้ตกผลึก ว่าโครงสร้างบริหารประเทศแบบไหนกันที่เหมาะสม ท่านประธานครับผมเริ่มจาก ที่มาผมพาทุกท่านไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผมเข้าสู่เนื้อหาโดยผมเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น ผมขอจบการอภิปรายของผมในรอบนี้ด้วยการพาทุกท่านกลับมาสถานที่แห่งนี้ครับที่รัฐสภา ไม่มีที่ไม่มีตัวอย่าง ที่ไหน ที่จะพูดถึงรัฐรวมศูนย์ได้ดีกว่าที่นี่อีกแล้วครับ ตัวอย่างที่ผมอยากจะยกมาให้ดูก็คือข้อปรึกษาหารือของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเราตั้งใจฟังข้อปรึกษาหารือเราจะเห็นได้ว่าแทบจะทุกหัวข้อของข้อปรึกษาหารือเป็นปัญหาเชิงพื้นที่เป็นปัญหาแต่ละพื้นที่ไล่ตั้งแต่น้ำประปาไม่สะอาดถนนเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ซ่อมแซมน้ำท่วมขังเป็นเวลานานไม่ได้รับการแก้ไขประชาชนเข้าไม่ถึงการไฟฟ้าเพื่อการเกษตรสะพานขาดไม่มีการดูแล ทุกวันพุธและวันพฤหัสปัญหาจากเชียงรายถึงนราธิวาสปัญหาจากตากถึงอุบลราชธานีล้วนวิ่งเข้ามาที่นี่ที่สภาแห่งนี้ผ่านการอภิปรายของสสสองนาทีเพื่อส่งให้ราชการส่วนกลางและราชการส่วนภูมิภาคมีผู้มีอำนาจเข้าไปแก้ปัญหา จากข้อมูลสำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎรร้อยละ หกสิบห้า ของข้อปรึกษาหารือเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเป็นปัญหาเชิงพื้นที่ที่สามารถแก้ไขได้โดยท้องถิ่นหากได้รับงบประมาณและอำนาจเพียงพอ ยกตัวอย่างครับ สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สถานที่แห่งนี้สสยานทิชาจากจันทบุรีต้องออกมาอภิปรายถึงสะพานลอยหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดที่ไฟจราจรเสีย เด็กนักเรียนต้องวิ่งข้ามถนนสี่เลนอย่างยากลำบากและอันตราย กว่าจะแก้ปัญหานี้ได้วันนี้ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านการปรึกษาหารือมาแล้ว แปดร้อยสามสิบสี่ วันย้ำนะครับ แปดร้อยสามสิบสี่ วันสะพานลอยเพิ่งจะเริ่มสร้าง นี่คือตัวอย่างที่ดีของรัฐรวมศูนย์ครับถ้าถนนผุพังสะพานลอยไม่มีไฟจราจรเสีย ต้องให้สสมาอภิปรายในสภาถึงจะแก้ปัญหาได้อีกกี่ร้อยปีเราจะแก้ปัญหาพื้นฐานอย่างนี้ได้หมดจากประเทศไทย วันนี้เราอยู่ที่รัฐสภา สถานที่แห่งนี้ คือสถานที่แห่งอำนาจที่แห่งนี้เราเลือกผู้นำฝ่ายบริหาร ที่แห่งนี้เราตรากฎหมายขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารประเทศ ยังมีความท้าทายอีกเยอะครับที่ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติในระดับประเทศที่ส่วนกลางควรจะมุ่งเน้น เพื่อให้ประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเท่าทันกับยุคสมัย ปัญหาเชิงพื้นที่ เราสามารถแบ่งความรับผิดชอบออกไป ให้ท้องถิ่นเข้ามาจัดการเพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นตอบสนองกับประชาชนให้เร็วขึ้นได้ และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ ในการเป็นเจ้าของปัญหา ในการเป็นเจ้าของทรัพยากรในการเป็นเจ้าของงบประมาณในการเป็นเจ้าของอำนาจในการเป็นเจ้าของประเทศร่วมกัน วันนี้ ผมขอความร่วมมือจากสมาชิก รัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาผ่านทางท่านประธานครับ ว่าวาระนี้เป็นวาระที่สำคัญของประเทศ ท่านอาจไม่ชอบผมครับไม่เป็นไรครับผมไม่ว่ากัน แต่ผมขอให้ทุกท่านดูผลประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก เสนอร่างนี้เข้าไปร่างปลดล็อกท้องถิ่น ถ้าหากผ่านผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้อะไรจากประโยชน์ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรจากร่างนี้เลยแต่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศจะได้ประโยชน์ครับ ถ้าท่านเห็นด้วยในทิศทางและหลักการของการกระจายอำนาจ แต่ยังไม่เห็นด้วยในรายละเอียดบางประเด็นของร่างแก้ไขนี้ ผมขอให้ทุกท่านรับหลักการในวาระนี้ครับ เพื่อพูดคุยกันหาทางประนีประนอม หาข้อสรุปที่ทุกฝักทุกฝ่าย ยอมรับได้ด้วยกันหมดในวาระต่อไป เพื่อให้ประเทศไทยเดินต่อไปข้างหน้าได้ เพื่อให้เราเท่าทันกับปัญหาของประเทศ ผมขอจบการอภิปรายของผมเพียงเท่านี้ และพร้อมตอบทุกคำถามในช่วงเวลาที่เหลือต่อไปครับ ขอบคุณท่านประธานครับ